สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัดใส่ไข่ง่ายๆเนาะค่ะเนาะพอพอดีข้าวมันเหลือก็เลยใส่ตู้เย็นไว้นะจ้ะ เปิดไฟค่ะยายบ่ใส่กระเทียมนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดข้าวผัด ข้าวมันเหลือหลายก็เลยมาผัดเนาะพี่น้องเนาะ หุงหุงแล้วกินบ่หมดจั่งซี้ก็กินอย่างอื่นไปแหมจ้ะ บ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะเพราะว่า ข้าวผัดบ่บ่บ่ค่อยใส่กระเทียมแหมจ้ะคันเฮ็ดผัดผักผัดหยังหรือว่าผัดแนวอื่นจั่งซี้ใส่อยู่จ้ะ ผัดใส่ไข่เนาะค่ะ ง่ายๆพี่น้อง บ่มีหมูบ่มีไก่เด้อค่ะใส่ไข่อย่างเดียว หมอกแห้งแห้งเดะพี่น้องมื้อนี้ ทางนอกมืดไปเบิดเอาโลด ตอนนี้เวลาก็ เก้าโมงเนาะค่ะเนาะยายก็มาผัดข้าวเตรียมกินข้าวจะไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้ะ ข้าวผัดไข่ข้าวผัดไข่พี่น้อง ใส่ไข่สามหน่วย ใส่สามฟองเนาะพี่น้องเนาะมันเข้าหลายอะจ้ะ กินบ่หมดก็อุ่นกินอีกตอนเลิกงานคือเก่าล่ะพี่น้อง มืดมืดจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าอั่นมันมันหมอกแห้งแหมทางนอกแหมพี่น้อง อยู่ในครัวก็เปิดไฟอยู่มันแฮ่งมืดเนาะจ้ะ ข้าวมันหลายพี่น้อง หุงไว้เนาะจ้ะ หุงไว้แล้วบัดนี้มันมันบ่เบิดกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ ข้าวมันหลายก็เลยเอาไข่มาเพิ่มอีกเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันบ่หลายเด้อจ้ะ มันบังพี่น้องมันหลอดไฟมันบ่บ่แจ้งเนาะ พอเหลียวเห็นแหน่บ่จ้ะ เทิงอั่นเฮ็ดกับข้าวถนัดซ้ายแหมพี่น้องมันก็เลยบัง มัน ข้าวเย็นที่เรากินเหลือล่ะพี่น้องข้าวที่เราหุงแล้วเรากินเหลือเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้แม่จ้ะ มันบังพี่น้องมันบัง เหลือหลาย ข้าวเหลือหลายเนาะจ้ะ กล้องก็สิล่ม ปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ผัดข้าวใส่น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ ส่วนหนึ่ง ผงปรุงรสค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ นัดนัวเวอร์ ใส่ผงนัวจักหน่อยค่ะ ใส่ซอส ซีอิ๊วขาวพี่น้องมันจังนัว ซอสซีอิ๊วดำน้ำมือค่ะซีอิ๊วดำบ่ได้ลืม ใส่หลายโพดหนึ่งวันซีอิ๊วขาวพี่น้อง นี่ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป แซ่บแท้ แซ่บน้ำผงนัวพี่น้องโอ้ยใส่ ซีอิ๊วดำหวานหลายโพดนั่น ข้าวผัดง่ายๆพี่น้อง ข้าวมันหลายใส่ไข่ตั้งสี่หน่วยพุ่นเด่น พวกเจ้าเคยอั่นพี่น้องพี่พี่น้องๆถามนะอาจารย์เคยผัดข้าวใส่น้ำปลาร้าบ่พี่น้อง ยายเคยผัดอยู่เที่ยหนึ่งใส่น้ำปลาร้าของอันพี่ใหม่แม่จ้ะ ก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่านี่หั้นบ่ใส่เนาะจ้ะ อืม ผัดปานกินสิบคนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยกระทะนี่ ปิดไฟแล้วจ้า ซีมรสชาติได้แล้วพี่น้องข้าวผัดจ้า เตรียมเสิร์ฟเจ้าของนี่เลยพี่น้อง นี่ก็สิเหลือไว้ในกระทะ มันหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิเอาใส่กระปุกไว้เนาะค่ะ คันพ่อใหญ่ว่ากินก็แม่นเลิกงานมาพุ่นละอุ่นกินอีกพี่น้อง ยุคนี้ยุคประหยัด มาจ้ามาพี่น้องบัดเนี้ย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าข้าวผัดไข่ ใส่ไข่พี่น้อง บ่มีบักแตงเนาะค่ะบ่มีต้นหอมพี่น้อง กินกับสลัดเอาเนาะค่ะ บีบบักนาวเปรี้ยวๆเนาะค่ะพี่น้อง พริกผงใส่จักหน่อยเนาะค่ะ โรยไปจักหน่อยกันเลี่ยนเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวผัดน้ำยายนัดจานบักใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งในกระทะเด้อจ้าเนี่ย ข้าวผัดข้าวผัดใส่ไข่ธรรมดา ยุคประหยัดมีอะไรก็กินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคลิปนี้ ขอบคุณผู้ติดตาม เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะเด้อไปซ่าก็สิกลับไปหาคือเก่าล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าให้ปังๆสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะคลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า